สวัสดีครับท่านผู้ร่วมงาน6ตุลาในวันนี้ทุกท่านครับก่อนอื่นผมต้องเรียนทุกท่านว่าตอนที่ผู้จัดงานมาชวนให้ผมมาเป็นหนึ่งในผูพ้พูดในงานวันนี้ผมมีอาการสองจิตสองใจมากไม่อยากจะมานะครับเหตุผลที่ผมรู้สึกอย่างนั้นก็คือสิ่งที่พูดได้เกี่ยวกับเหตุการณ์6ตุลาถูกพูดไปหมดแล้วขณะที่สิ่งที่พูดไม่ได้ ก็ยังพูดไม่ได้เหมือนเดิมดังนั้นมองในแง่นี้แล้วเนี่ยมันไม่มีเรื่องที่จะนำเสนอมันไม่มีเรื่องอะไรใหม่ที่จะพูดแล้วจริงๆนะครับดังนั้นตอนที่ถูกเ,เชิญมาเนี่ยก็สองจิตสองใจมากว่ามาดีหรือไม่มาดีนะครับแต่ท้ายที่สุดคิดว่ายังไงก็อาจจะมาเติมความหวังเติมกำลังใจให้กันและกันได้ ทุกท่านครับผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับเมื่อหลายปีที่แล้วสักประมาณ5 6ปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสไปเยือนอุทยานประวัติศาสตร์ถังแดงที่จังหวัดพัทลุงเป็นครั้งแรกที่ผมได้ฟังเรื่องราวความโหดร้ายของเหตุการณ์ถังแดงที่ได้รับฟังจากผู้มีประสบการณ์ตรงเป็นครั้งแรกเราได้ยินได้ฟังเรื่องถังแดงจากการอ่านหนังสือ จากการศึกษาประวัติศาสตร์แต่การไปอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุจริงและการได้รับฟังเรื่องราวจากครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจริงมันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึง่งตั้งแต่ปี2515ทหารเข้ามาตั้งถิ่นฐานปฏิบัติการที่บ้านเกาะหลุงเพื่อกวาดล้างบุคคลที่ต้องสงสัยว่าฝักไฟแนวคิดคอมมิวนิสต์และทำงานให้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย มีการจับกูมคนเหล่านี้ครับมาสอบสวนซ้อมทารุณทำร้ายร่างกายจนหมดสติจับยัดลงถังน้ำมัน200ลิตรแล้วจุดไฟเผาเพื่อทำลายหลักฐานนี่เป็นที่มาของคำว่าเผาลงถังแดงที่เกิดขึ้นในตอนนั้นหลายคนตายจากการถูกเผาทั้งเป็นหลายคนถูกซ้อมจนเสียชีวิตแล้วเอาศพมาเผา ทำลายหลักฐานตัวเลขผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ถังแดงจากศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยระบุไว้ว่ามีจำนวนถึง3,000คนน่าสนใจครับว่ารัฐเลือกใช้วิธีจะจัดการกับผู้เห็นต่างเพื่อสร้างความหวาดกลัวโดยหวังลึกๆว่าจะทำให้ประชาชนถอยตัวออกห่างไม่สนับสนุนการทำงานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แต่ถ้าว่าเหตุการณ์กับพลิกกลับเมื่อเกิดเหตุการณ์ซ้อมทารุณและการเข็นฆ่าโดยเจ้าหน้าที่รัฐทําให้ประชาชนโกรธและเข้าร่วมกับการทํางานของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยผมอยากให้พวกเราลองจินตนาการดูครับถ้าพี่ของเราถ้าน้องของเราถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือถ้าลูกของเราเป็นหนึ่งในคนที่ถูกเผาทั้งเป็น ในถังแดงน้ำมันร้อนๆท่านจะรู้สึกอย่างไงปัจจุบันครอบครัวของผู้สูญเสียยังไม่ได้รับการเยียวยามีเพียงอนุสาวรีย์ที่ประชาชนก่อสร้างกันเองเป็นที่เตือนความจำให้กับผู้พบเห็นและเป็นตัวแทนของผู้สูญเสียประวัติศาสตร์ถังแดงไม่เคยถูกบรรจุในเรื่องเล่าหลักของชาติ ไม่เคยมีการดําเนินคดีอย่างเป็นทางการกับทหารที่ก่อ,กอเหตุครับศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยในวันนั้นและแนวร่วมต่อต้านเผด็จการแห่งชาติมีการจัดชุมนุมเปิดถแถลงการเปิดการชุมนุมที่สนามหลวงและถแถลงการวันนั้นหนึ่งในข้อเสนอของศูนย์กลางนิสิตก็คือการเรียกร้องให้รัฐบาลยุบกองอํานวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมนอ ข้อเรียกร้องนั้นในวันในปี2518ของศูนย์การทัศนศึกษาแห่งประเทศไทยยังร่วมสมัยยังทันสมัยจนถึงทุกวันนี้จนถึงวันนี้ครับยังไม่มีผู้ก่อการในเหตุการณ์ถังแดงถูกลงโทษแม้แต่คนเดียวยังไม่มีประชาชนผู้สูญเสียได้รับ การเยียวยาจากรัฐสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมทำงานไม่ได้ผมรู้สึกโกรธผมรู้สึกคับแค้นเมื่อได้ยินข่าวของสิริวัตรใจดีสิริวัตรใจดีเป็นพลทหารส,สังกัดสังกัดกรมสารวัตรทหารเรือ เสียชีวิตเมื่อวันที่2กรกฎาคม2567แต่เพิ่งปรากฏเป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาญาติได้ทำชาปนากิจไปแล้วและเชื่อว่าพลทหารสิริวัตรเสียชีวิตจากอาการป่วยแต่ภายหลังเพื่อนของพลทหารสิริวัตรเปิดเผยว่าคุณสิริวัตรถูกฝึกในสังกัดโดยถือว่าฝึกหนักมากมีการสั่งให้วิ่งหลายรอบพลทหารสิริวัต์มีท่าทีที่ไม่ไหวหน้ามืด คล้ายจะเป็นลมและวูบตรงขาครูฝึกครูฝึกจึงได้เตะขาและซี่โคงด้วยรองเท้าคอมแบทและตบหน้าอีกหนึ่งครั้งเพราะมองว่าเป็นการสำออยพร้อมให้เพื่อนพลทหารอุ้มไปตากแดดหน้าเสาธงโดยไม่มีการประถมพยาบาลจนกระทั่งหกโมงเย็นของวันนั้นเพื่อนได้ไปตรวจสอบแล้วได้ยินเสียงร้องอือๆ พบว่าคุณสิริวัตรน้ำลายฟูมปากมีอาการชักอุจจระราดจึงรีบพาตัวคุณสิริวัตรไปส่งโรงพยาบาลแต่คุณสิริวัตรเสียชีวิตร,ระหว่างทางจากคำบอกเล่าของพี่สาวครับคุณสิริวัตรเป็นคนเรียนดีพอจบม .6 ที่บ้านไม่มีเงินส่งเสียให้เรียนมหาลัย จึงตัดสินใจไปเป็นทหารเกณฑ์โดยหวังว่าตัวเองอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับครอบครัวได้ด้วยการรับราชการในอาชีพทหารนี่คือความตั้งใจของสิริวัตรใจดีที่เสียชีวิตในอายุเพียง21ปีพี่สาวของคุณสิริวัตรครับกล่าวว่าในการชันสูตรศพของโรงพยาบาลตำรวจระบุว่ามีซี่โครงหัก พร้อมวงเล็บว,ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดจากการรมทำ CPR หรือไม่แต่อย่างไรก็ตามจากการฟังข้อมูลของเพื่อนพลทหารหลายนายเห็นว่าน่าจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ฝึกโดยเพื่อนพลทหารหลายคนพร้อมเป็นพยานให้กลับมาอีกครั้งการจะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้มีอายุถึง2 1ปีท่านคิดว่าครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ ท่านคิดว่าจะเลี้ยงคนคนหนึ่งให้อายุถึง21ปีได้สังคมทั้งสังคมใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ mm hmm. ผมเป็นพ่อคนเหมือนกันผมนึกไม่ออกว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดกับลูกของผมผมจะทำใจได้อย่างไรผมจะมีแรงมีกำลังจิตกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปหรือไม่ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวผมเองผมไม่แน่ใจ ทุกท่านครับเหตุการณ์ตากใบเหตุการณ์ตากใบเริ่มต้นจากการชุมนุมเพื่อประท้วงกรณีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน8คนที่ถูกจับกลุมในข้อหาส่งปืนให้กับผู้ก่อกความไม่สงบผู้ชุมนุมประมาณ1,000คนครับชุมนุมด้วยมือเปล่า แต่กองทัพในวันนั้นตัดสินใจสลายการชุมนุมมีผู้เสียชีวิตในที่ชุมนุมทันที7ราย5ใน7ถูกยิงที่ศีรษะส่วนผู้ชุมนุมที่เหลือทั้งหมดนับพันถูกจับขึ้นรถทหารไปสอบสวนที่ค่ายอิงขยุตทหารผู้บังคับบัญชาบังคับให้ผู้ชุมนุมนอนทับกันไปบนรถเป็นเวลากว่า3าชั่วโมงเมื่อไปถึงค่ายมีผู้ชุมนุมเสียชีวิต78ราย เหตุการณ์นี้ครับสารชี้ว่าการตายเกิดจากการขาดอากาศหายใจและเกิดขึ้นระหว่างอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่รัฐภาคประชาชนรณรงค์ครั้งแล้วครั้งเล่าเรียกร้องให้คนทำผิดมาลงโทษแต่กลับไม่มีความคืบหน้ารวมถึงคดีที่ตายจากการชุมนุมเจ็ดศพแรกด้วย จนกระทั่งคดีใกล้หมดอายุความญาติผู้สูญเสียจึงรวมตัวกันฟ้องใหม่อีกครั้งมีการออกหมายจับทหารและตำรวจระดับสูง7คนแต่จนถึงวันนี้อีก19วันจะหมดอายุความยังตามจับจำเลยมาขึ้นศาลไม่ได้แม้แต่คนเดียวหนึ่งในจำเลยนั้นคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่4ในขณะนั้นส่งหนังสือ ลาประธานสภาพูพ้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่26สิงหาคมถึง30ตุลาคมอ้างว่าไปรักษามะเร็งที่ต่างประเทศซึ่งประชาชนจำนวนมากตั้งข้อสงสัยว่าเป็นความพยายามหลีกเลี่ยงคดีหรือไม่ถ้าภายในวันที่25ตุลาคมนี้ยังตามจำเลยขึ้นศาลไม่ได้คดีก็จะหมดอายุความผมยกตัวอย่าง3เรื่องนี้มาเพื่อ พูดอะไรครับผมอยากจะบอกว่าเรายอมรับเหตุการณ์อย่างนี้ได้อย่างไรสเหตุการณ์นี้มีความเหมือนกันที่ไหนความเหมือนกันก็คือการดำรงอยู่ของวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลในสังคมไทยคนที่ทำผิดไม่เคยถูกดำเนินคดีเลยสักครั้ง ผมคิดว่านี่เป็นความล้มเหลวทางสามัญสำนึกครั้งใหญ่ของสังคมไทยครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดเวลาหลายทศวรรษแต่กลับทำอะไรคนที่เจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนในการปราบปรามร,ริรรอนสิทธิเสรีภาพประชาชนจนถึงเข็นฆ่าเอาชีวิตประชาชนไม่ได้สักครั้ง นี่เป็นความล้มเหลวทางสามัญสำนึกครั้งใหญ่มากของสังคมทุกท่านครับผมเสนออย่างนี้เราจะเข้าใจมันได้ยังไงผมเสนอว่าวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลน,นี้ไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบพูดอีกครั้งไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำให้ระบบนี้ดำรงอยู่ได้ วัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบแต่เป็นสิ่งที่จําเป็นที่ทําให้ระบบนี้ดํารงอยู่ได้ระบบนี้คืออะไรครับระบบนี้คือระเบียบทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่มีลําดับชั้นแบบจารีตจะทําให้ระเบียบระบบแบบนี้ดํารงอยู่ได้ต้องอาศัยวัฒน,นธรรมพ้นผิดลอยนวลเหล่านี้ดังนั้นมันไม่ใช่ความล้มเหลวของระบบแต่มันเป็นความจําเป็น ที่ระบบจะต้องมีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่ทุกท่านครับผมพยายามเป็นอย่างยิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตยที่มีเสร็จเสรีภาพมีความเจริญก้าวหน้ามีความเสมอภาคเท่าเทียมที่ผ่านมานะครับ ั้งพักการเมืองขึ้นมาวันนี้ถูกตัดสิทธ์ไปแล้วและแน่นอนผมเป็นจำเลยคดี1นึอีก2คดีแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับนี่ไม่ใช่เวลาของการท้อถอยนะครับคุณเบญจาเมื่อสักครู่พูดไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี2,563สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี2,564มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเพดานความคิดของสังคมไทยมันก้าวหน้าไปมาก ในการเลือกตั้ง66ก็เป็นในการเลือกตั้งปี2566ก็เป็นที่ชัดเจนว่าเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราร2 2กลายเป็นเรื่องที่พูดกันได้อย่างแพร่หลายในสื่อหลักในการดีเบตครั้งสำคัญสคัญของการเลือกตั้งก็มีการตั้งประเด็นนี้ทุกครั้งมันแสดงให้เห็นว่าสังคมมันเคลื่อนไปไกลมากมันแสดงให้เห็นว่า สังคมมีความก้าวหน้าดังนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีช่วงเวลาไหนในประวัติศาสตร์60ปีที่ผ่านมาเลยที่วาระที่ก้าวหน้าของสังคมไทยแบบนี้จะถูกพูดอย่างแพร่หลายและถูกทําให้เป็นเรื่องสามันทุกวัน,ท,วนทุกวันอย่างนี้ทุกท่านครับหลายคนผ่าน6ตุลามาแล้ว หลายคนผ่านเหตุการณ์3 5พฤษภา3-5หลายคนผ่านเมษาพฤษภา5-3หลายคนผ่านเหตุการณ์ช่วงการชุมนุมของนิสิตนักศึกษาประชาชนปี6-3-4 4ถ้าที่ผ่านมาเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วผมเชิญชวนทุกคนให้คิดว่าดีที่สุดของเรายังไม่พอ our best is not good enough ผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจะมาถึงผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนในวันนี้ไม่สามารถลบเลือนออกไปได้ง่ายๆอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนในวาระครบรอบ6ตุลาอีกครั้งเข้มแข็งและมีกำลังใจเดินหน้าต่อไปด้วยกัน ื่อสร้างสังคมที่มีเสรีภาพมีอิสรภาพมีภารดรภาพค่ะและนี่คือคุณธนาทรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะขอขอบพระคุณและขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณครับ